มาแล้ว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 นั่นแหละนั่นแหละ
นี่ ถ่ายให้เห็นครับ เหนือธรรมชาติครับ
ดูฮะโอ้โหเขามาทำรังนะเห็นไหมวันนี้นะผมพามาดูความคืบหน้าของรังนกหน้าบ้านผมนะทุกคนนะตอนนี้นะครับดูเป็นรูปเป็นร่างขึ้นเยอะนะทุกคนนะดูมีเขาโค้งนะทุกคนนะเห็นไหม
นี่ปากทางเข้ามา
นี่ปากทาง
นี่ปากทาง
ครับปากทางอยู่นี่ฮะ
ใกล้แล้วใกล้จะเป็นรังแล้ว
นี่ ดูฮะ
คอนโด
ผมว่าอีกอาทิตย์หนึ่งนะรังเขาน่าจะเสร็จแล้วนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะจับภาพให้ดูนะครับเวลาเขาบินมาทำรังครับทุกคนนะ เดี๋ยวต้องใช้ความสงบสักพักหนึ่งนะ
มาแล้วครับ ปาบแต่งข้างในภายใน มีเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะข้างในอ่ะ มาแล้วครับ
มาแล้ว
เฮ้ยมีกระดาษด้วยพี่แชมป์ เขาเลมองเราอยู่นะ
มีหลายอย่างนะ ดูดิเขาทำรังนะทุกคนนะเขาก็ยืนมองอยู่เนี่ยแหละ
นี่ภา พจริงนะครับ
นี่
นี่คือเรื่องจริงไม่ได้มี stand-in นะครับเนี่ยยืนเฝ้าอยู่หน้าบ้านแท้ๆเลย
ยอดเลยนะ นี่รังนกจริงๆนะทุกคนนะนี่นกทำเองนะเนี่ย
แชมป์คาดว่ากี่วันเขาจะ สำเร็จรังนี้
แค่2-3 วันนะครับว่าจะแบบเดียว
แล้วเขาจะวางไข่ไหม
น่าจะวาง
ถ้าวางไข่เราจะได้เห็นนะ
มาแล้วมาแล้ว
มาอีกแล้วครับ
คุณไปหาอะไรมาจากไหนนะ น่าจะอีก2 อาทิตย์แม่ว่า ไม่ใช่อาทิตย์เดียวหรอก
สวยงามเป็นภาพที่สวยงามมากเอ้ยเขาในรัง
นั่นน่ะเข้าไปข้างในเลยดูดิ
เลยเฮ้ย
เฮ้ยกว้างนะ
เฮ้ยโผล่หัวมาดูดิ
เฮ้ย
เอาเหรอ
<laughs> ไม่เห็นน่ะ
นี่คือทางเดินผ่านหน้าบ้านของพี่แชมป์นะครับเนี่ยนี่ คือถ้าเราเดินก็จะเป็นแบบนี้นะ
ข้างในมันดูกว้างมากเลยนะยืนเข้าไปได้เลย
ถ้าเราเดินเข้าบ้านแล้วก็จะเป็นอย่างนี้คือเข้ามา นั่นรังนกอยู่ตรงนี้
สวยสวยนะ
หน้าบ้านอยู่ตรงนี้ คือไม่มีความหมายสำหรับเขาว่าเขาจะกลัวเราเลย บ้านใครมีกันบ้างครับนกแบบ ไม่กลัวคนแบบนี้นะ
ไม่กลัวคนนะแบบเหมือนเชื่องคนมากอะนะ
เอาคอมเมนต์มาให้พี่แชมป์ฟังหน่อยนะ อุ้ยมารัวๆครับมารัวๆ ไหนลองเดินดิ ไหนลองเดินดิเนี่ย วิธีการเดินนะครับอ้าวเขากลับที
นี่คือ
คือเขาทำบ้านไม่เกรงใจใบเตยเลยนะครับ
ขนาดเราทุกคนเลยนะนั่งกันอยู่ตรงนี้นั่งดูรังกันอยู่เนี่ยเขาก็ยังมาทำมาทุกคนนะ ดูฮะ เขาเชื่องมากเลยนะเขาไม่กลัวคนเลยเนี่ย
เป็นภาพที่ไม่ปกตินะ
ใช่
เพราะว่าคนไม่ปกติถ่าย
ใช่ครับ
มาอีกแล้วเนี่ยนะ แต่รังเขา modern มากนะ มีเชือกฟาง มีเกสรดอกไม้
มีหลายอย่างเลย
มีหลายอย่าง
ผมว่านะครับเขามาเห็นรังนี้หรือเปล่าฮะรังนกปลอมนะครับเขาเลยมาทำตามมันเนี่ย
อ๋อเป็นไปได้นะ ระวังไว้เฉยอะสวยงาม เขาก็เลยแบบว่า
เห็นนะ เขาทำได้ไงเรามาทำบ้าง
เอ้ยเอ้ยเราอยู่ด้วยคนนะเราอยู่ด้วยคนเป็นเพื่อนกัน
เราต้องอีกหน่อยเราต้องขออนุญาตเขาถ่ายคลิปนะเขาจะรบกวนเขามาทำรังนะ เรามาถ่ายคลิปนะ
<laughs> ต้องขออนุญาตนะ
ต้องขอเขา
นี่เราก็มีเจ้าของบ้านใหม่ครับ
เพราะเขาจะบอกว่าเราเกะกะมากเลยนะเขาบินไปบินมาเนี่ยหลายรอบแล้วเนี่ยคุณจะทำอะไรกันเป็นภาพที่หาดูยากนะครับ
เออนั่นน่ะดิ
ใช่ฮะ
แล้วเป็นนกสัตว์ป่านะครับ
เนี่ย
จะมาอยู่ชายหลังคาเดียวกัน
จะมาอาศัยอยู่กับเรานะแบบเนี้ย
เป็นภาพที่น่าต้องบันทึกไว้
ดูฮะดูเขาสร้างครับเขาก็ไม่ได้สร้างสูงนะสร้างมาพอกับคนเลยนะดูดิฮะ
แชมป์ลองยืนดิเขามาปะยืนเฉยๆนิ่งๆเนี่ย
คนเลยเนี่ย
นิ่งๆเลย
เราจะมาดูพร้อมกันนะว่า
เขาจะมาเกาะหัวฉันก็ได้นะเหมือนหลัง
ยืนเฉยๆแล้วหลับตาด้วย เขาจะรู้ว่าเราไม่มีตัวตน
อ๋อ
<laughs> เอานั่นไงข้างล่างหลับตาแล้ว
ถ้าเรามองไม่เห็นเขาเขาก็มองไม่เห็นเราใช่ไหมโอเค
ในข้างล่างก็เป็นสวนดอกไม้ เอา เข้ามาว่าเราจะดูเขาเฮ้ยเขามาว่ะ
เฮ้ย
เขาวนๆหน่อยฉันอย่ากระดิกดิลูก
แชมป์นิ่งๆแชมป์เป็นหุ่นไว้
นี่ หลับตา มาครับ
โอ้
ไปดูความกล้าหาญนะครับ
ประมาณว่างานไม่เสร็จด้วยเอารีบไปรีบไป
วันนี้นะครับผมก็ได้มาอัปเดตนะครับเจ้ารังนกน้อยของเรานะทุกคนนะรังก็ใหญ่ขึ้นเยอะนะและข้างในเนี่ยก็เป็นโพรงนะรู้สึกเหมือนจะอยู่ได้หลายตัวเลยเมื่อกี้เข้าไปกิ้งข้างในด้วยทุกคนนะ ครับเดี๋ยวผมก็จะรอดูความสำเร็จอีกทีนึงนะ ผมคิดว่าในอนาคตนะอาจจะมีลูกน้อยอยู่ในรังด้วยทุกคนนะอาจจะได้ยินเสียงจิ๊บจิ๊บจิ๊บแล้วกันแล้วทุกคนนะ
อือ ใช่ดีใจไหมนี่ตัวอะไร
ครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะฮะเพราะว่าเหมือนผมจะรบกวนเขาเยอะแล้วเขาทำรังอยู่ฮะวันนี้ไปดีกว่านะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
กดไลค์ให้น้องนกด้วยนะ
ให้น้องนกด้วยนะนี่รังเขาทำดีมากเลยนะทุกคนนะขอให้มีลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองนะไอ้นกน้อย
นี่น้องอะไร ฮะ
มีแน่ๆสร้างรังเงี้ยไม่ต้องกลัว
ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย